สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ สวัสดีค่ะก่อนยายสวัสดีจ้าเล่ทักทายแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวยๆดังๆเออ ค่ะสวัสดีในช่วงเช้าๆนะคะ
ก็บอกยังยังยังบอกบางท่าน
อ๋อยายเขาบอกว่าสวัสดีแล้วแต่ไม่ยอมเอาสับปะรดให้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาสับปะรดให้ยายก่อนนะคะ เอาจ้าใหม่ก่อนสวัสดีค่ะใหม่ก่อนเร็ว ยาย สวัสดีค่ะใหม่ก่อนสวยๆ หวานๆด้วยค่ะ ดังๆ ดังดังกว่านี้ เออ โอ้ย โอ้ยขอถ่ายคลิปก่อน โอ้ยตายแล้วแม่ควานถ่ายคลิปไม่ได้เลย ดูนะคะ เวลาแม่ควานนั่งถ่ายคลิปเต็มเลย ค่ะนี่ก็จะเป็นสับปะรดนะคะแม่ควานก็เอามาไว้ให้ยายนะคะในช่วงเช้านะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็จะปล่อยให้ยายกินสับปะรดนะคะสับปะรดนี้ก็ เป็น เจ้าของทางร้านนะคะร้านขายสับปะรดนะคะ เขาก็ได้โทรมาให้ พ่อควานไปเอาสับปะรดมาให้น้องช้างได้กินกันนะคะ พอดีเขาจะเอาของใหม่ลงนะคะก็ ให้ควานช้างเอาสับปะรดของเก่าออกก่อนนะคะ เขาจะได้ลงของใหม่นะคะ แม่ควานก็เอามาให้ยายนะคะตอนเช้าๆนะคะ ก็จะให้ยายกินเต็มที่เลยนะคะ อ่าเป็นไรหมอกขากระปีกอีกแล้วไปกับเขาไม่ได้แล้ว <laughs>
นั่งลง นั่งลง
ยังไม่ได้สั่งเลยนะคะ
จับลง
<laughs>
นอนลง
ยังไม่ได้สั่งให้ยายทำเลยนะคะเนี่ย
นอนลงจับ จับลง จับลง จับ จับลง ยกขาเร็ว
ดูยายจะทำอะไร
ยกขา ขาสวยแหม ยกขาสูง
<laughs> สั่งให้ยกขากลับนอนนะคะยาย
มามามา มา
สั่งอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่ง <coughs>
ทรงผม มา มาเร็วมา มามา เอายกขาเร็วยกขา
โอ้ยกขาสวยมาก
ขาสวย ขาสวย ขาสวยดิเนี่ยยกขาเร็ว ยกขาก่อนยกขา
<laughs>
ยกขาสูง ยกขาเร็ว ขาสูงสูง นะ
เพื่อสับปะรดนะคะ ยอมทำทุกอย่าง อ่าอ่าอ่าเอารางวัลก่อนเร็วๆ
รับรับ
อะไรคือบอลรถมาลงเลย ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้ยายกินแบบ เต็มที่เลยนะคะ
ขาเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนเร็วให้หมดรถเลยเร็ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว ไม่ให้กินได้สวัสดีค่ะหวานหวาน ดังดัง ดังดังๆเออ เอาเลยทีนี้ให้กินเต็มรถเลย กินแบบบุฟเฟ่เลยนะคะ ให้ทั้งรถเลยนะคะ อร่อยไหมจ้ายาย เขาไม่กินหัวสับปะรดนะคะ เขาก็จะดึงหัวสับปะรดออก ก็ต้องขอบพระคุณเจ้าของร้านด้วยนะคะ ที่เมตตาและเอ็นดูชาวช้างตกงานนะคะ ค่ะ ก็ขอให้กิจการเจ้าของร้านขายดิบขายดีนะคะ ก็ขอให้ธุรกิจของท่านเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ ยายกินแต่สับปะรดกินแต่ผลไม้กล้วยนะคะ อ้วนแล้วนะคะยาย ถ้ายาย ถ้ายืนกินผลไม้นะคะ ชิวๆ เอาเด็กๆทำอะไรกัน อันนี้เป็นคุณยายละมูลนะคะ คุณยายละมูลก็อ้วนมากเลยนะคะ ทานผลไม้ทุกวันเลยนะคะ ทั้งเช้าทั้งเย็น เนี่ยเวลาแม่ควานมาถ่ายคลิปนะคะ น้องๆก็จะวิ่งตามมาด้วยนะคะ เพียงแค่เขาเห็นแม่ควาน เตรียมขากล้องเขาก็รู้แล้วว่าแม่ควานจะไปไหนนะคะ <laughs> ดูเจ้าดำอยากให้เล่นด้วยนะคะ <laughs> เจ้าดำเขาอยากให้เล่นด้วยนะคะ
เด้ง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 อะเด้ง
<laughs> ชีวิตของครอบครัวของแม่ควานก็อยู่กับน้องหมาอยู่กับช้างนะคะ
เอา
ก็ เราเลี้ยงสิ่งใดเราก็รักสิ่งนั้นนะคะ ฝั่งนี้จะมืดหน่อยนะคะ อร่อยไหมยายจ๊ะ คุณยายบอกโอ้โหได้กินผลไม้เยอะมากเลยอ่ะหลบหน่อยจ้าหลบหน่อยลูกๆหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหลบนี่ ไปไหนมากันวิ่งเยอะแยะเลยโอ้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  โอ้ยโอ้ยเจ้าหมอกเจ้าหมอก ไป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 กับเขา ไป ไปหาพี่ป้างไป นู่นน่ะ ไปหาพี่ป้างไปลูกไป ไปไหม ไม่ไปเหรอหึไปหาพี่ป้างไป หึ หึ ไม่ได้อาบน้ำให้นานแล้วนะคะตั้งแต่เริ่มหนาวมานี่ไม่ได้อาบน้ำให้เจ้าหมอกเลยนะคะ อะไรลูกโอ้ย ขอเล่นกับน้องหมอกหน่อยเจ้าดำเป็นเป็นแม่ที่อิจฉาเหมือนกันเราเล่นกับเจ้าหมอกไม่ได้นะคะเจ้าหมอกก็จะวิ่งมาเจ้าดำก็จะวิ่งมาหานะคะ หมอกจะตามขากล่องแม่เด้อ ค่ะมาดูยายนะคะ พอแล้วน้ำมือก็เต็มอยู่นั่น ค่ะก็รอให้ยายกินหมดนี่นะคะค่อย พายายไปอาบน้ำกันนะคะรอให้ยายกินหมดก่อนนะคะ ค่ะช่วงนี้แม่ควานก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆให้แม่ๆได้ดูกันนะคะเพราะว่าพื้นที่ของเราก็มีแค่นี้นะคะแม่ควานก็ไม่รู้จะพาแม่ๆไปถ่ายคลิปที่ไหนดีนะคะเพราะว่าแม่ควานมาอยู่ที่นี่ไม่เคยไปที่ไหนเลยนะคะ ก็ได้แต่ถ่ายอยู่ในส่วนนี้นะคะยังไงก็ฝากแม่ๆทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่ควานด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้กับคุณยายบุญหลายด้วยนะคะสำหรับวันนี้แล้วแม่ควานก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ